ช่วงนี้พบสัมผัสกับพระเอกก็ไม่ใช่ดาวร้ายก็ไม่เชิงครับ พบกับตัวโจ๊กจี้เส้นเห็นกันแบบเป็นๆครับ อีกไม่นานก็คงจะล่วงลับดับขันไป แอบมองครับน้องเมีย ในที่สุดเขาก็จบชีวิตลงครับ
ว้าย ยา เฮ้ย ลิเกออกไม่ใช่วิญญาณหลุด สุดให้ศพแม่มึงนี่ คนเดินงมงมมาจุดพลุจุดตะไลใส่ ออกดึกๆว่าจะจีมดหนาวก็เอาไปกินมดแมงหนาวกว่าเก่าอีก เอาเงียบไม่เคยเห็นลิเกเถ่านี่ไม่ใหญ่ รับตื่นหนึ่งลูกเกือบไม่ทัน งอมไหล นี่เหลือเท่านี้น่ะนี่พวกนั้นหนีไปนอนบ้านหมดแล้ววะหนาว เนี่ย หนาวได้ก็ไม่บอกใคร
มันหนาว แล้วคนแถวนี้เขารีดนมงัวดา
ทำไม เขาต้องไปจับนมงัวนี่ แถวนี้เขามีอาชีพจับนม ดีดนมงัวเนาะฉันก็อยากมาสมัครแต่ว่าเห็นมันมีหลายอันพูดจับไม่ถ้วน <laughs> แล้วอยู่กับบ้านสองอันยังไม่คลำจักที มาหลายอันเต็มทีเดี๋ยวไม่มีเวลาว่างนะมือเป็นวัดใจ เสียงเขาเป็นไรกันละกิ๊กละกิ๊กไม่คณะลูก <laughs> อาจารย์ ออกดึกไม่ใหญ่วัดถ้ากินหนุ่มดันเท่ากับหมูออกก่อน จ้า รีบเล่นจะได้รีบนอน ฉันนอนแล้วพวกแกยังไม่นอนแกนอนรับตัวฉันจะเล่น <laughs> เนี่ยเอาไปเมื่อแล้วเนาะแต่ว่าใคร ว้าย มึงตีแบบนี้ลิเกเถ่าตกใจทอกตายทำไง ละจังละจังไอ้พวกนี่ทกสเพราะมันกู แล้วลองเพลงจักเพลง ถ้าเผื่อจะได้ค่าอิ่มลอยมันยังไม่เมดดอกคนน้องก็ทุ่มรวยจิตใจเคยมาคืนเดียวหมดเลย จะเอาอะไรโอ้ เอามาขายเอามาให้ที่ยังไม่ได้จักบาท เอามาให้ จะได้ร้องเพลงโอ้ตายเลยทีนี้ จะเอากองไฟมาให้เอาน้ำแข็งมาให้ไม่ตายนี่ <laughs> ขอบคุณนะครับขอให้รวยขอให้รวยเด้อ เขากินยังไงนี่นางพ่อใหญ่กินไม่เปลี่ยน ดูด เอ้ยไม่ดูดไม่ไหวดอกฟันข้างหน้ามีกินแม่มทั้งแก้วเลยแต่ว่า เอาเร็วเร็วพวกลูกหลาน คนดูสงสารเอาน้ำแข็งมาให้ เอาได้แจกกันลูกเอา ไว้ตรงนี้เด้อไม่ละเลียงดอกหนาวปานนี้ถึงเช้าก็เหลือเท่าเก่าเอา ทำความลำบากให้ฉันนี้จะต้องตั้งดีๆงุยใส่เขาด่าเอาอีก ขอบคุณเด้อนางเด้อขอให้รวยขอให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนในปี68รวยต้องไปถึงปี69 60นู่น โอ้นั่นเริ่มหลงดิ69ก็ถอยมา60นี่ บอกหวยก็ว่าฉันนี่คือ ลองก็กลัวไม่รอดเพียงเกิดหล่นควรค้าเพียงทำไงไม่ใหญ่ ถ้าเสียงเบาๆแกควงยาดมขึ้นมาน่ะ <coughs> เอาน่ะมา ตายช่างมันขอให้ชีวิตยังอยู่ พวง นั่นน่ะเสียงกระทบเมนดู มะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา อาคิดถึงพี่จึงได้มา อาคิดถึงพี่จึงได้มา เดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าว่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาตามไว้วังได้วิวา ที่ เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นทนเนื้อเย็น ได้เมตตา แม่แค่สั่งนักหนา มีเมียทั้งทีขอให้มีชาวนา พวง มาเราคู่กัน ดาวโอ้แม่แก้วตาลิกา เรือนหอตั้งโลกัน เกิดยื่นรองเท้าให้ อามาหอมกันเอง แน่นายก พวงอาย เบิดละมือ วายเรียบหลุดเลย
บุกน้ำข้ามดงพงไพร
ทำไมวันได้ที่ว่าขอบคุณนะครับที่เป็นคนขอบคุณครับ หลอกใครก็ไม่เป็นทอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีก็ให้มีชาวนา
เอ๊ะ
พวงมะนาววางไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาลิกา เรือนหอตั้งรอการดา
เลือนหอสร้างหลอกันดา
เรือนหอตั้งรอการดา จะมา ให้สุขเอ้ยเสียงแห้ง ขอบคุณครับ โอ้ย เล่นตวงเดือนทำไมทนถ้าเขาอยู่ได้เจอไม่ได้ยุดจักคืน เมื่อคืนก็ไปบุรีรัมย์ไปเกือบไม่กล้าออก ไปเล่นบุรีรัมย์ รถจอดกระเจ็บเยี่ยววิ่งเลาะครัวไปห้องน้ำตะครัวอยู่ติดกัน คนดูท่วงฉันเกือบไม่กล้าออก ระเกระเกทำไมเท่าแท้วะ ฉันก็หยุด โอ้ยกูน้อวะ ระเกระเกทำไมเท่าแท้วะ ฉันก็อวยไปดู คนท่วงเท่ากว่าฉันไม่ใหญ่ นั่งตำหมากปอกปอกเออวะ เลยออกได้เด้อแต่กันเมียนไว้เด้อ วันที่16ยังรอมึงอยู่นะสู อย่าป่อมหายป่อมหายหลาย งามเทเวย แต่งตัวอย่างนี้หนาเอาไป แต่งใส่เลี้ยงงัวเนาะไม่ใหญ่ งัวไม่ลูกอ่อนเห็นคุ้มป่าเหล็ก จ้าตัวฉันเองก็มีชื่อมีเสียงกับเขาเหมือนกัน ฉันมีนามว่าศรีชน ปาดตลกชื่อศรีชนวะเหรอ ออกดึกชื่ออย่างงาม ชื่อศรีชนจ้าอยู่แถวหนองกระทุ่มนี่แหละทำงานทั่วไปแกเอ้ยอยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่ก็ได้ตายไปหมดแหละ อยู่ทุกวันทุกวันใครจ้างทำไมก็ทำเพื่อได้อยู่ได้กินอยู่ตัวคนเดียวจะไปหาลูกหาเมียใครเขาก็ไม่เอา เขาบอกมีเงินเดือนน้อยแค่600ว่างั้น ถ้าถึง7เขาถึงกี่เอาอ่ะจะกี่ถึงหรือไม่ถึงนี่ก็หายใจรูเดียวแพทย์อยู่นี่ รอแลรอแลจัดแต่ก็อยู่ไปเนาะ เออดีคือกัน วันนี้ทำไมเงียบไม่เห็นมีใครมาจ้างไปทำไมเลย จ้ะ โอ้ยเอาไปโอ้จ้าจ้าปุ้ยดีแต่เนาะ นี่เดี๋ยวหมู่กัน นู่นน่ะเสียงเมียก็เรียกอยู่น่ะ จ้าตอนนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆรอคน มาจ้างไปทำไม มันยัง บ้าแท้เว้ย เออ
แต่พี่ พี่อยู่ไหน
ตัวอะไรไม่ใหญ่ ไม่ใช่หมูป่าหลงเขานี่ <laughs> เห็นแวบๆเอ๊ะมันอะไรตาหลายด้วยวะ ว่าถ้าคนมาจ้างไปตัดอ้อยที่ไหนจักอะไรแวบๆไปนั่น ก็ไม่เหนื่อยคืนนี้ก็นั่งบ่นคนเดียวนะ ฉันละบ่นเรื่องทำงานทำการ
พี่อยู่ไหนอะ ไม่เห็น
กระแตดอกวะแล้วไปดูดู จ้า โอ้มาได้ข้าวหลาม ขอบคุณครับ
ไหน
ไปไหนที่รัก
พี่
โอ้ <laughs> นกหัวงอกออกหากินกลางคืน
พี่อยู่ไหน
ได้ขอท่าเว้ย มันมานี่มันไปไหน อ้าวตัวอะไรเฮ้ย
ว้าย
โอ้ย
ว้าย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  ว้ายว้าย
ว้ายว่าจะตัวอะไรไม่ได้ตามคนบ้า
ฮ่า
โอ้
ฮ่าลิงลิงลิง
อีบ้า
ว้ายกว่า
ตามไปตามมามาเจอคนละอีบ้าโอ้ย
ใครวะ ใค
มึงเลยบ้าบ้าอย่างใหญ่
รบ้า
มึงเลยบ้า
มึงแหละบ้า
กูไม่บ้ากูหมดยากิน ว่ามึงเลยบ้า
เด็ดพี่
ฮะ
เด็ดพี่
อย่าเลย
ผัว
อีห่านี่
ผัว
กูควงเด้อ
ผัว
ถ้ามันจะได้ข้างในเป็นเข่ากูควงนะมึง
ใครวะ
บ้า
ผีคน ไม่ใช่เป็นผีแน่นอนหรือว่าคน
คนบ้านไหนบ้ามาเลาะนี่หรือ
ไม่ใช่ เด็ดพี่ก็ไม่ใช่ ลูก ลูก แม่ ลูกแม่
ใครเป็นลูกเมื่อกี้เด็ดพี่
ลูกแม่อยู่ไหน
แล้ว
ลูกแม่
มานี่ดู
ใครวะ
กูนี่ดิ <laughs> คนบ้าหลอก เว้
ว้าย ผี
กูกลัว
ผี
พี่ก็ไหนคนฟันหัก นั่งดีๆจักบ้านช่องอยู่ไหน
เด็ดพี่เด็ดพี่กิน
ฮะ เฮ้ยนั่งดีๆโอ้ยของคนบ้าแต่ของคนดีกับแพ้แวคือกันนี่หากิน
เด็ดพี่กินข้าวยัง กินข้าวนี่
นั่งดีๆโอ้
ไม่
ตายแล้วกูเฮ้ยคนบ้าของคนบ้าเด้อเมือง เมื่อกี้ลองจะทีมกี่เราเขาไม่เฮ้ย แม่
อันนี้ของลูกแม่นะ
จะนั่งดีๆไปทางไหนก็เพเวเพเวหาเดี๋ยวหาแนวนุ่งเพิ่มให้มันก่อน
อันนี้ของเด็ดพี่ อันนี้ของฉันกินงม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 
นุ่งให้นุ่งให้สงสารมัน
กุ๊ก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 
ว่าจะป้อนนี่หาเรียกกินเป็นไก่น้อย มานุ่งขอผาก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เด็กพี่
โอ้
เด็กพี่จะมาหาของฉันเหรอ
ฟังโทร
เด็กพี่อยู่ไหนอะ
ไม่มีคนรับเดี๋ยวกูยืมก่อน
เด็กพี่ เด็กพี่ เด็กพี่จะมาหาหมูฉัน
เดี๋ยวเธออยู่ไหนล่ะ
เด็กพี่เด็กพี่มารถไฟเหรอ
ฮะ เอาก็ยังไม่ไปไหนหรอกอยู่ที่นี่แหละ
เด็กพี่
เอาโทรศัพท์นี่หมิ่นคือขี่เถอะวะ
เว้ย
ฮัลโหล
ไม่ใช่เด็กพี่สักหน่อย
หาตะกิน
ไอ้บ้า
เดี๋ยวมันนุ่งผ้ามัน
มึงคุยกับใครมึงคุยคนเดียวนี่บ้า
ก็สงสารมึงนั่นเด็กว่าจะไม่มีคนรับกูก็รับให้
<laughs> คุยคนเดียวก็เป็นดูค่ะ
มานุ่งผ้าก่อน กูจัดกูใจอู้
ไม่เอา อุ้ยคันอ่ะ
โอ้เห่าดู วิ่งขาวกูเลยเอาลี
โอ้โอ้โอ้
ดไข่ อุ่น
นี่
เอากินจุง
นะ
มานุ่งผ้าก่อน
อร่อย
อุ้ยมาเร็วๆนะจักก็ดี
อ้าวไม่เอาไม่สวย
มึงจะหลงไปในพวกกระจัดงอยชุดแล้วก็หลุมมึงตาย
โอ๊ย
มาเร็วๆนุ่ง
หนาวก็หนาวไม่เอา
เอาลูกอย่าเลือกสูงหลายอีหากิน ปากเบี้ยวปากบิดด้วย
ใช่แล้วจะเป็นองค์ลานีใช่ไหม
อะไรก็ช่างหัวมันเถอะปล่อยมันมิด
โอ้ย
โอ้ยกูนี่ทำไมมาจุนเจ้าคนบ้า
สวยสวยจังเลยสวยของฉันเป็นองค์ลานี
จ้าวาย
ของเด็ดพี่
ละ
อยู่ในเมียง
มึงเป็นลานี กูเป็นแม่มราชโอรสอย่างนั้น
เด็ดพี่
โอ้เปลี่ยนคือกันมะ อันนี้มันครับ โทษ แกเป็นไร มันเต็มทีแกก็ละเบิ่งไปไหล แม่เก๋ขนาดนี้ อันนี้แหละรอบแบบนี้ตอนเช้าของลอง
ไอ้อ้วน
อย่าอวยมาทั้งกูนากระโปรงหัวกูอีก
เด็ดพี่ดูดูดูอุ้ย
อย่าเลิกกู
ขาแตก เด็ดพี่ขาของฉันแตก
โอ้ย มันจำมันเรียนอะไรของกู
ขาสวยจังเลย
แล้วกูก็เปลี่ยนกูหนาวขากู
ว้ายเด็ดพี่ ดู โอ้
นั่น <laughs> ที่นี่ได้เรื่อง
เด็กพี่หล่อมากเลย
แม่ไม่มัด
กางเกงสีเหลือง
เหลืองแมงนี่สีเขียว อ้าวใครบ้าเหรอที่นี่ เดี๋ยวมาโอ้ย
พี่
นี่ได้กบ กบเพื่ออะไร
อะไร
ว้ายไปชกลูกเขามาหอยเอวไอ้ห่านี่ก็ไม่ร้องแง่ตายไปแล้ววะ
อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
นายเลือดจะลงหัว
แม่แล้วเจอลูกแม่แล้ว
เป็น ชกลูกใคร อย่าอ๋อตาย เดี๋ยวโอ้ยกลัวแต่มึงได้กบ เดี๋ยวก่อน
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทั้งใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าไอ้ ไม่เห็นอ่ะ
ยับยังไงยับยังไงยับยังไงยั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 บแล้วก็แต่ติดกับตาเหลือกโปโลเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ยคนกาคนบ้าก็กระเดาเก่งเว้ย ทำไมที่หลอกเอาเด็ก นาง
พาเล่นสไลเดอร์
ว้าย โอ้ยมานี่มานั่งนี่ก่อนมานี่ก่อน
ไม่
ทำไมจะรักษาหายเพราะมันบอกว่า
อย่าร้องนะลูก
มานี่ดู นาง
พี่ ฉันไม่ได้มีชู้ ฉันไม่ได้มีชู้ ฉันไม่ได้มีชู้
แล้วแม่ไปเป็นชู้ถ้าใครเหรอมึงบ้า นาง หิวน้ำไหมอีกคนดี
อุ้ย อยากกินน้ำ
นี่ เดี๋ยวลองน้ำมนต์เดี๋ยวก็ว่ารักษาคนบ้าได้อุ้ยแวบอีคลอกฟ้าแลบต่ำฝนที่ซ้ำยามหนาว
โอ้ย
เดี๋ยว
กินหนมกับแม่กว่านะลูกนะ
เดี๋ยวกันเด้อไม่ใหญ่เอ้ยจะช่วยยังไงได้ยาอยู่ก็ไม่มี
กินมัน
เอามันน้ำมนต์นี่แหละมา เดี๋ยวท่องคาถากันเด้อ
เอาเขาแล้ว บ้ากับบ้าเจอกัน
เอาแม่มท่องสู่ดู หุ้ยเอาไหม นะโมตัสสะ
นะเมตเส
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
แม่กูท่องภาษาไทยมันตอบภาษาเขมรสู่ เป็นผีขโมกก็ออกแดง อีฮานี่
โอ้ย โอ้ย
แม่งตด คนบ้าก็มีตดกูว่าจะไม่มี ไม่เหม็นคือตดเองคือกันเฮ้ยอีหาตดอะไรใส่หมู มามึงมา
นี่ฮะ
ด่าใคร
ต้องช่วยเหลือ น้ำมนต์อย่างดีฮะ
โอ้ กินด้วยดิ
เอาแล้วไม่รู้ว่าใครรักษาใคร
หากินน้ำมนต์กูไปพ่นกู
หนาวจังเลย
ตายกูตาย
หนาวอ่ะ
กูเนี่ยหนาวมึงที่หนาวอะไรกูไม่ได้พ่น ลูกใครเมียใครก็มาไปจะ แต่สงสารเด็กน้อยดิทำไมที่หลอกเอาได้ ตายซะบ่
นี่ พวกแดง
โอ้ยยาย
ร้องไหมอ่ะร้องไหม
ว่า ใครเนี่ย
ลูกกู
ไม่ใช่
ลูกกู
ลูกหมา
ฮะ
ว่ามันกัดมึงนะ
นี่ฮะ ความเฉลียวฉลาด โอ้โห
ไม่ได้
ลูกหมา
ลูกหมากัดเด้
หัวหมากัดนี่พี่ลอยหมากัดตรง
ว้าอย่าเลิกมาหากูถีบ แม่พูดอะไรเป็นนั่นไว้เนี่ยว่า ไม่ได้ดอกเดิด
ต้อง
จักกะลูกไข่แต่ยังไงก็ต้องเอาไปเลี้ยงไว้เพราะเราสงสารเด็กน้อย
ต้อง
นายไปเป็นน้องพี่น้องพี่ชื่อ
ลูกกูมา
ลูกหมาจะกัดนี่กูบีบปากไว้นี่
ต้องขออภัยด้วยนะคะหนูเป็นนางเอกหนูอาจจะเล่นไม่เหมาะสมนะหนูเป็นนางเอกนะคะ
นางเอกพวกขี่เลยบ้า
หนูเป็นนางเอก เป็นองค์ราณี
เอาไปยกแม่มาทั้งกู นี่หาจะกินทั้งอื่นก็ไม่ยก จ้าเอามึงชื่อชาตรีเนาะ กูศรีชนชาตรีศรีชนไปอยู่กับพี่